รายการเชฟมือทองเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมเชฟโอ๊คกับรายการเชฟมือทองวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้คุณพ่อผมเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามาทำอาหารกับพวกเราสักเท่าไหร่วันนี้เลยท่านเลยฝากหนึ่งวัตถุดิบมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยหรือว่าผมเนี่ยมาทำอาหารกันนั่นคือเมล็ดเจียนั่นเองครับผมตัวนี้จะเป็น superfood ซึ่งคนเราอาจจะละเลยเขามานานแล้วโดยทั่วไปเนี่ยเม็ดเจียอาจจะไม่มีรสชาติเลยนะผมอาจจะจืดๆคล้ายๆเม็ดแมงลักแต่ว่าผมคิดว่าคุณค่าทางอาหารเนี่ยมากมายก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำอาหารจานนี้ ผมว่าเราไปทำความรู้จักกับเม็ดเจียกันก่อนดีกว่าครับ
ปัจจุบันธัญพืชที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ และกำลังมาแรงในขณะนี้ เห็นทีจะต้องยกให้เมล็ดเจีย หรือที่คนเรียกว่าเมล็ดเชีย ถึงจะมีขนาดเล็กมาก แต่คุณประโยชน์ของธัญพืชนี้ไม่เล็กเลยทีเดียวครับ ซึ่งเมล็ดเจียจะเติบโตได้ดีในพื้นที่อากาศหนาว และเป็นธัญพืชเศรษฐกิจที่นิยมปลูกมากในทวีปอเมริกา นอกจากนี้ยังปลูกได้ที่ประเทศออสเตรเลีย รวมถึงประเทศไทยของเรา เมล็ดเจียจะมีลักษณะเรียวรี มีสีน้ำตาลเทา เมื่อนำไปแช่น้ำแล้ว เมล็ดเจียจะพองตัวได้ 12 เท่า และเป็นเมล็ดใส ซึ่งในเมล็ดเจียนั้นอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์สูง มีไขมันที่ดีอย่างโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 ให้แคลเซียมและแมกนีเซียมสูง ซึ่งช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งธาตุเหล็ก นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางโปรตีน ที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีอีกด้วย แถมยังบำรุงสมอง และช่วยในเรื่องของความจำ วิธีการทานเมล็ดเจีย เพียงแค่นำเมล็ดเจียมาแช่ในน้ำเปล่า น้ำผลไม้ หรือนม ในอัตราส่วน น้ำ1แก้ว ต่อเมล็ดเจีย1ช้อนโต๊ะ ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับอาหาร และเครื่องดื่มได้มากยิ่งขึ้น ถือเป็นขุมทรัพย์ทางสุขภาพเลยก็ว่าได้นะครับ ช่วงหน้าคุณค่าทางความอร่อยจากเมล็ดเจียกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ แล้วกลับมาพบกันนะครับ
สนับสนุนโดยโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
ขั้นแรกเนี่ยในการทำตัวเนี้ยเราก็จะนำฟักทองเนี่ยไปนึ่งก่อน ทำไมผมถึงใช้นึ่งทำไมผมไม่ต้มหรือว่าไปผัดเพราะว่าถ้าเราเรียนตอนเด็กๆเนี่ยในการนำผักไปนึ่งเนี่ยจะทำให้ผักเนี่ยสามารถเก็บวิตามินไว้อยู่ในตัวเขาครบถ้วนถ้าเราไปต้มเนี่ยบางทีเราอาจจะสูญเสีย บางตัวไปกับน้ำที่เราต้มนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็นำไปเขาไปนึ่งดีกว่าจะได้เก็บคุณค่าทางอาหารเนี่ยไว้หมดเลยเอาละครับนี่ก็ นึ่งปกติทั่วไปไม่ต้องใส่เกลือไม่มีอะไรเลยครับผมจานนี้ แล้วก็มีซึ้งนึ่งปกติเลยครับผม เอาละเม็ดเจียเนี่ยให้เราเอาน้ำร้อนนะครับผมมาเติม แล้วผมคิดว่าทิ้งเขาไว้สักประมาณ15 นาทีเนี่ยแล้วเขาจะพองตัวคล้ายๆเป็นเม็ดแมงลักเลยนะครับ ผมขอใช้สักประมาณนิดเดียวพอเดี๋ยวเขาจะพองตัวขึ้นมาประมาณ4 เท่านะครับ พอละ แล้วเมื่อกี้ผมมีน้ำร้อนอยู่เล็กน้อยเติมลงไปเลยครับผม มาคนเข้าหน่อย น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนก็ได้นะครับผม เอาละก็ทิ้งไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะพองตัวขึ้นมาครับง่ายๆเอาละส่วนตัวซอสมิกซ์เบอร์รี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาผัดนะครับผม เพื่อให้เขาข้นขึ้นสักเล็กน้อยแล้วก็ให้ความหวานธรรมชาติของพวกมิกซ์เบอร์รี่เนี่ยออกมานะครับผมเพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผลไม้หรือว่าผักเนี่ยจะมีน้ำตาลประกอบอยู่เยอะซึ่งน้ำตาลพวกนี้จะเหมาะกับอาหารเช้าเพราะว่าเป็นน้ำตาลที่ย่อยมาแล้วเราสามารถนำไปใช้ได้เลยเราไม่ต้องนำมาใช้เราไม่ต้องนำพวกนี้มาย่อยเราก็นำไปใช้ง่ายๆครับผมขั้นแรกก็เอาสลัดเนี่ยลงไปอันนี้สักเล็กน้อยครับผม รอให้ตัวสลัดเนี่ยเดือดหน่อยนะครับ เพราะถ้าเหลวมากเนี่ยเวลาเราทำเป็นซอสเนี่ยมันจะเป็นน้ำเกินไปนะเราให้น้ำเนี่ยเขาออกไปหมดก่อนเลยแค่รสชาติของตัวสลัดเนี่ย เอาไว้นะครับผม เราให้ตัวฟองเนี่ยอยู่นานๆสักเล็กน้อย ครับนี่ก็เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแล้วก็ งวดออกมาครับผมจะได้ซอสที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมย้ายเตาไปเตานี้ดีกว่าเอาละ จะได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ตัวซอสเนี่ยก็เริ่มงวดได้ที่แล้วนะครับผมเกือบแล้วสักเล็กน้อยนะผม ดูให้เขาเนี่ยข้นๆหน่อยนะครับ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งเอาไว้ตอนที่เราเริ่มต้มเนี่ยให้ใช้ไฟเบาๆก่อนครับผมตุ๋นไปเรื่อยๆพอเขาใกล้จะได้แล้วเนี่ยเราสามารถเร่งไฟได้เพราะว่า ถ้าเราต้มเร็วเกินไปเนี่ยทำให้ตัวผลไม้เนี่ยเปรี้ยวแล้วก็ฝาดและขมนะครับผมถ้าต้มช้าๆเนี่ยทำให้น้ำตาลออกมาแล้วหวานยิ่งขึ้นนะครับผมน้ำตาลธรรมชาติของเขา นำตัวเนี้ยมาใส่ถ้วยไว้ก่อน แล้วเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับผม เพื่อใส่เป็นเครื่องในน้ำฟักทองเราแทนพวกกับลูกเดือยหรือเป็นวุ้นที่เขาใส่ในน้ำเต้าหู้ทั่วไปนะครับผมนี่เราจะทำเป็นน้ำฟักทองกับมิกซ์เบอร์รี่แล้วก็ เมล็ดเซียนั่นเองนะครับนี่เราก็นำตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ผมคิดว่าฟักทองเราเนี่ยน่าจะสุกแล้วเรามาเช็คกันอีกนะครับผมก็ ผมว่าถ้าแตกเนี่ยผมว่าสุกแน่นอนครับผม ขั้นเช็คง่ายๆก็เอาส้อมจิ้มส้อมหรือมีดก็ได้ผมจิ้มมาเลย ถ้านี่หมดนี้ก็ถือว่าสุกแล้วโอเค ตอนนี้ถือว่าสุกแล้วครับผมเราก็เอาออกมาแล้วก็ขูดเอาแต่เนื้อเขา นะครับ ตอนนี้เมล็ดเซียของเราเนี่ยก็ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเขาจะพองขึ้นมาคล้ายๆเม็ดแมงลักบ้านเราเลย แต่ว่าประโยชน์เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับผมกายละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาฟักทองเนี่ยมาขูดเนื้อก่อนร้อนหน่อยครับผมแต่ว่าทนได้ เราเอาแค่เนื้อเข้ามาเฉย เอาละครับนี่ก็เรียบร้อยเก็บเปลือกไม่เอานะครับ เอาแค่เนื้อเข้าเฉยๆโอเคเอาละเราก็นำเครื่องปั่นมาปั่นเลยครับผม ง่ายๆ เรานำฟักทองเนี่ยแล้วก็น้ำเปล่า ในการปั่นนะผม เราไม่ใช่น้ำซอกไก่น้ำซอกผักไม่เอาเราเป็นน้ำเปล่าเป็นอาหารเช้ารสชาติสดชื่นหน่อย เราจะปั่นนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขอชิมก่อนรสชาติเป็นยังไงบ้าง หอมมากเลยครับ โอเคแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบหวานสักเล็กน้อยเราสามารถใส่เนี่ยผมเมเปิลไซรัปเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้นะครับผม ให้มีรสชาติหวานสักนิดนึง เขาก็เติมเกลือไปสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมหน่อย ลองชิมดูกัน เรียบร้อยแล้วน้ำฟักทองเรานะครับ เดี๋ยวผมขอนำแก้วมาแล้วก็ เรามาเริ่มลงจานหรือว่าลงแก้วพร้อมดื่มมันเลยดีกว่าเราก็นำตัวมิกซ์เบอร์รี่นี่ออกมาเลยครับ โอเค ส่วนแก้วนี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้นะผมนี่วันนี้ผมขอเสิร์ฟในแก้วนี้แล้วกันจะได้เห็นเป็นชั้นๆหน่อยส่วนตัวเบอร์รี่เนี่ยที่ผมใช้ของ frozen ทำเนี่ยเพราะผมคิดว่าของ frozen ดีกว่าในการทำซอสนะครับผม เพราะของสดนี่ก็คือของที่เขา ยังไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่มาทำซอสเนี่ยเราจะเสียเวลาเคี่ยวนานน้ำเยอะแล้วก็มีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยว ของที่ frozen คือของที่เขาไม่สามารถขายสดได้แล้วเขานำไป frozen พวกนี้จะมีความฉ่ำมากกว่านะครับผมสามารถทำซอสได้อร่อยกว่าแน่นอน แล้วเราก็ตามด้วยนี่ครับผม chia seed นะถ้าจะดูเนี่ยคล้ายๆเม็ดมาบ้านเราเลย ผมก็ตามด้วยน้ำ ฟักทองเทลงไปเลย อยากให้เป็น ชั้นๆก็เอานี้กระแทกมานิดนึง ให้เขาแน่นๆหน่อยนะครับผม ทำให้น้ำเนี่ยอยู่ข้างบน เทแล้วก็ เอาละครับโอเค ครับอย่างนี้ก็อาจจะดูเรื่องๆกันไปแต่ผมขอแต่งหน้าสักเล็กน้อยด้วยเป็นตัววิปครีมแล้วกันนะครับ ให้มีสีสันหน่อยแต่งหน้าไงก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย นี่ผมขอทำแบบธรรมดากันหยดตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวขีดไปข้างๆเอาละครับ อาจจะใช้มีดหรือเป็นตัวไม้จิ้มฟันได้ครับได้หมดช้อนอะไรก็ได้ครับได้หมดเลย อย่าไปคิดมากครับผมสวยหมด แล้วเราใส่สีแดงมาก่อน เอาละครับนี่ก็ได้หนึ่งจานแล้ว ถ้ามีมิ้นท์สักเล็กน้อยก็สวยเหมือนกันนะผมแล้วแต่เลยแต่ว่าวันนี้เรามาชิมรสชาติกันเป็นก่อนดีกว่าว่าเขาจะเป็นรสชาติยังไงครับผม ก็จะมีรสชาติค่อนข้างตัวน้ำฟักทองเนี่ยจะมีรสชาติค่อนข้างหวานหน่อยจากทั้งเป็นตัว เมเปิลไซรัปของเราแล้วก็ตัวฟักทองเองเนี่ยซึ่งมีรสชาติหวานอยู่แล้วแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมกินแค่อย่างเปล่าๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหวานเกินไปแล้วก็เลี่ยนเราจะมาตัดความเลี่ยนในการเติมของเปรี้ยวๆลงไปนั่นคือเป็นมิกซ์เบอร์รี่ของเรานั่นเองนะผม สามารถใส่ลงไปได้เพื่อ เพิ่มความเปรี้ยวให้อาหารจานนี้ดื่มง่ายแล้วทานง่ายยิ่งขึ้นรู้สึกว่าตอนหลังจากที่เราใส่เม็ดเจียลงไปเนี่ยทำให้น้ำที่เรากินเนี่ยมี texture แล้วก็มีเนื้ออยู่ข้างในไม่เหมือนเราไม่ได้กินน้ำเปล่าๆเข้าไปนะครับผมก็ขอฝากอาหารจานนี้ไปด้วยซึ่งเป็นอาหารที่ผมได้ไอเดียมาจากอาหารของไทยเนี่ยคือน้ำเต้าหู้แล้วดัดแปลงสักเล็กน้อยมาเป็นอาหารคล้ายๆอาหารฝรั่งก็คือน้ำฟักทองกับมิกซ์เบอร์รี่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเม็ดเจียให้คุณค่ามากมาย นะครับส่วนช่วงหน้าเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปอีกหนึ่งร้านครับผมซึ่งร้านนี้เขามีวิธีการย่างเนื้อพิเศษมากนั่นคือร้าน Lady Bread นั่นเองนะครับผมสักครู่เดียวกัน